วิทยาลัยการอาชีพสังขะ เปิดรับสมัครนักเรียนนักศึกษาใหม่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับชั้น ปวช และระดับชั้น ปวส ทั้งหมด เจ็ด สาขาวิชาดังนี้ สาขาวิชาช่างยนต์ สาขาวิชาช่างกลโรงงาน สาขาวิชาช่างเชื่อมโลหะ สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะคะ